โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งภาพนะครับ แต่งภาพง่ายๆเลยเราสมมุติเราไปถ่ายภาพนะ กดถ่ายภาพปกตินี่แหละครับ แล้วก็ภาพที่เราได้มานะครับผม เราเอาไปนี่เลยนะ เอาไปเข้าแอปไอเนี่ย ผมเรียกชื่อถูก ไม่รู้เรียกชื่อถูกว่าเอาก็เอาเป็นว่าแอปนี้นะครับ Lr นะ ก็ภาพที่ผมลองแต่งดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพผมแล้วก็ภาพเพื่อนนะผม แล้วก็ภาพวิวต่างๆนะ ส่วนมากผมเอามาแต่งในนี้หมดเลย อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์ผมนะ บางรูปก็ยังไม่ได้แต่งนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูก่อน เลื่อนผ่านๆก่อน นี่มีน้องด้วย โอเค ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองแต่งกันดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีใหม่นะ เอาภาพไหนดี ภาพนี้เหรอ ภาพนี้ครับสมมุติภาพเริ่มต้นของผมนะครับ เป็นแบบนี้เลย เป็นภาพปกติธรรมดาแบบนี้เลยนะครับผม แต่เราจะมาแต่งกันนะครับ ง่ายๆเลยครับผม นี่ครับ เรากดมาที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเซตเป็นภาพปกติก่อนก็ได้นะ แล้วก็มานี่ครับ ขอบตัดก่อนนะครับผม เห็นไหมตรงขวามือขอบตัด ก็ครอบมานะครับ ให้มันพอดีกับที่เราต้องการนะผม ของผมก็จะประมาณนี้นะ อาจจะอันนี้หน่อย จะเอาใกล้ๆก็ได้นะ เอาประมาณนี้เนาะ นี่ แล้วก็กดมาที่อันนี้นะครับ สังเกตฝ่ามือนะผม ก็สามารถเลือกได้นะครับ นี่มีโทนนะเราเลือกมากมายเลย นี่โทนออกดำๆ ส่วนอันนี้ ก็จะขาวๆหน่อยนะครับผม นี่อันนี้เกิน ก็เลือกดูนะผม แต่ผมลองกดไปดูนะครับสักอัน ไม่ได้ อันนี้เกือบดี เอาเป็นอันนี้ก็ได้ แบบนึง อันนี้ก็มันจะดีอยู่นะ แต่ลองดูมันก็ได้ ประมาณนี้นะผม ส่วนอันนี้เรามาจากไหนนะครับ แต่ปกติเราเข้ามานะมันจะไม่เห็นนะ เราหามีวิธีการหาผม นี่ครับ กดมาที่ค้นหานะครับผม สังเกตด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยผมกดมาที่ค้นหานะ แต่ก็นี่มันมีมากมายเลย เราก็สามารถไปเลือกได้ เราชอบโทนไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองดู มีโหมดให้เลือกด้วยนะครับผม นี่ด้านล่าง เห็นปะ กดมาที่ผู้คนก็ได้ ถ้าเราแต่งรูปตัวเองนะครับผม เราแต่งรูปคนแล้วก็กดมาที่ผู้คนนะ มันจะมีตัวอย่างอยู่นะครับผม นี่ มากมายเลย เดี๋ยวลองดูสักรูป นี้ที่วะ ลองดูนะ ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ ก็กดมาที่ขวามือนะครับ3ขีดเอ้ย3จุดเห็นปะ แล้วก็กดมาที่เก็บบันทึกตั้งค่าล่วงหน้าครับผมแล้วก็กดประมาณนี้นะครับ IJ นะครับผม I J U S T I J U S T โอเค กดมาหน้าหลักของเรานะครับ เลือกรูปที่เราจะแต่งนะครับผม นี้สมมุติเป็นภาพไหนดี ภาพนี้ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวผมรีเซ็ตให้ใหม่เลยอ่ะ นี่กดรีเซ็ตปกติสมมุติเราภาพเราอยู่แบบนี้นะครับ เราจะปรับขอบอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ ตรงสัญลักษณ์ขอบนะ มันเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆการตัดนะครับ ก็หลายหลายคนรู้กันแล้วแหละ ไม่ต้องอะไรเยอะ ก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ แล้วก็ตรงขวามือนะครับ กดมาที่อันที่2ครับ แล้วก็กดมาที่อันแรกนะครับ ส่วนมากมันจะอยู่อันแรกนะครับ แล้วก็มันจะเป็น ประมาณนี้นะเราสามารถเลือกได้นะครับไอ้ที่เรามาไปบันทึกเมื่อกี้นะมันจะมาอยู่ในนี้หมดเลยนะ เราก็สามารถเลือกได้ จะเป็นโทนดำๆไปเลย เป็น นี่ เฮ้ยอันนี้เท่อยู่นะ อันไหนที่เราเอามานะเมื่อกี้ IJ อ่ะเดี๋ยวหาก่อนมันเยอะ มันจะอยู่โซนบนๆหรือว่าเดี๋ยวหาแป๊บนึง นี่ อันนี้ที่เราได้มาเมื่อกี้นะผม มันแล้วก็แล้วแต่รูปนะครับ ว่าเราต้องการรูปที่ถ่ายเราแสงมากแสงน้อยครับ แล้วก็มาปรับกันดูนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็เลือก ปรับเองเลยครับผมนี่มันจะมีปรับให้อยู่นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ